มันขี้ดินโอบอยู่
ป้าเห็ดบาปฉันเพิ่งไปล่างแค้นมานี่
น้ำเอาใส่ใส่แบตขึ้นมาก่อนนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ
นะ
ตอนนี้อยู่ครัวบ้านตุยตุยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าวันนี้ลิซี่บ่ได้มาลิซี่เป็นดำนาช่วยสาวัน
นะโอ้ยนางก็บริบอกไผเลยดอก
อืม
มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะจำแตงก่อนค่ะ
อื้อหือโลด
งานถนัดนะคะ
งานระดับได้เจ๊เจี๊ยบตำแตง โอ้มีแห้งได้ลม
งานถนัดคือตามแตงนะคะ
เขาก็ตับน้ำเสานะฮะ
มีแห้งเด
เออน้อยเย็นเลย
ลมมาวีวีจักหน่อย ส่วนน้องไม้ก็ใส่สุดลายดอกม่วน
ยังบ่แล้วอยู่บ่ปากคอยนั่นมานี่ดูสิถามนี่ มาเลยยังบ่เห็นอัน ผู้บ่าวอยู่
มามาสิมึงตัวนี้
เออเอา
เอาไปกินโดดเล่นตัวนั้น
เอาเอาตัวไหนก็ได้
ตัวนั้นขาวรถแล้วแต่ว่าเอาหา
อืม เด้นี่ต้นนั้นน่ะ
ปาดอ่อนให้เจ้ากิน
น้ำ
หือ
ตัวนี้ซุกซิแซ่บพี่น้อง
อ่ามันนี่
เนี่ย
ปากอ่อน
มักแตง
บอกินโลด
จะมาวะ
หือ
ปาดจ้ำเกลือมักแตงนะ
ก็ให้เต๊กตื่นมาเขาไปกินโลดในค้าง
ป้าดโถ
แซ่บแซ่บ
อ่อนจะหวานจุยๆ
มันแข็ง
เออกินอ่อนๆแซ่บนะตัวนี้
มันจะ
เฮ้ย
เป็น
แข็ง
นายแมงวันนั่นเด้อ
ไม้แข็งนะมันไม่เป็นตะกินก็กินนั่นน่ะ
แต่งอันนี้มันแข็ง
เฮ้ยนายแมงวันเด้อ
เจ้าผู้ไปรัดฟันนะเจ้ากินไม่ได้
ก็ปอกกาบออกเออ
ต้องปอกแหละแข็งอะดี
เออ
เจ้าคือบ่เอาไปฝังไว้ยุ่นมั่นเจ้าเนี่ยอันเจ้าตุ้ย
โอ้ย ขนาดนั่ง
นี่ มีอยู่นายมันออกไปจากสักพักเด้อ
มันขนาดพูดแบบมันใกล้พูดแบบ
แกอยู่
ฝังฝังไว้ปลาไว้ตัวที่มันบ่อนั้นน่ะ
ขนาด ขนาด
มันกินบ่เป็น
ขนาดว่า
เอาไว้ พังกับมันบ่ล่าม
เพิ่นว่าสิปลูกไว้อยู่ในแคมป์เต่าเพิ่นยังบ่ได้ปลูกอยู่สบายดีพี่น้อง
เออควักแล้วเต่านะ
ยัง
โอ้ย
ขวัด
มันบ่
ขวัดก็บอกว่าโจ๊ก
มันไม่ ทำไมบ่ไม่เวียงนะควาดมือนี้เนาะอันนี้พี่ข้าน
ขวัด
โอ้ยมันร้อนบ่บ่ควัดกระยามื้อนี้
มือใหม่ก่อน อืม
มันอ้าวอะไรแหละเนาะ
ข้างแห้งเอาโฮมเขาออกไปแล้ว
โอ้ย มีดบ่อันนี้นะอืมจู
มือใหม่ก็ยังควัดจะเศร้า
มันไม่ได้ข่าว
แต่พ้นห้าม
ปาดเนี้ยกับบ่ข่าวมีดนี่ก็ได้ตัวนี้จะว่าข่าวกลัวเออน่ะตัวนี้ข่าวกลัวดู
ที่มึงแต่งกันเด้อ
ขีดเอากระข้าวมีดนะ
ฉันขีดแล้วมันบ่ข่าวเห็นได้จ้ะ
มีดช่องคมนั่นเด้
มีดสังคมผู้ดิ
แต่งหน่อย
เจ้าขีดใช้ก้อนขี้หินนั่นมันสิขาวจดจาดพุ่น
ฉันขีดจะโคกสองหน่อยนี่พ่อบ่ให้จำ
แล้วแต่
พ่อบ่
ช้ำอิ่มก็ได้
พอแล้ว
คันบ่เลืออิ่มก็
มันอาจจะอิ่มล็อกซับกันเนาะซับเพิ่นก่อน
ย่างปลาแห้งนี่ก็ตำแตงพี่น้อง ปลาแห้งบ้าน้ำรอบนี้เข้มเพิ่นว่า
แล้วใหญ่มันเน่า
โห
แล้วผ่านอันบรรณเตยว่า
มันอยากไปบ้านนาเตยเนี่ย
บ้านจะมีภูเขาบ่บ่นะ
บ่จะมีทงเพียงคือกันนี่แหละ
บ่สวรรณเขตนี่บ่ค่อยอยากมีภูเขาเนาะ
แม่น
เป็ดทุ่งเพียงคือ
เดี๋ยวได้จังกล้าว่าจะว่าบ่มีผู้ค้าสวรรณเขตนะ
มีแต่ว่าบ่ค่อยมีหลายบ่ได้
ก็
ขมวนพุ่นล่ะ
หมายความว่า
หลาย
อยู่ไส
แถวบ้านข้อยนี่ก็บ่ได้อื่นนี่ของข้อยก็ยังมีนี่
อยู่ไส
ใส่
นั่นเด้ในข้างน่ะมันจะตายแหละ
ผู้ขึ้นข้างบ่
มันคนละภูดูตุยบ้านข้อยก็มีขนาดนั้นภูกะ
ผู้ยังจ้ะ
ภูเขา
อันนี้ก็ภูเขาบ่ตุ้ยๆ
อืมอืมก็มันขึ้นเขา
อันนั้นบ่แม่นภูเขา
เจ้าปลูกหรือเขาปลูก
ข้อย
แน่ก็บ่แม่นภูเขา อันนี้ภูเจ้า
มันแข็งมันอยากกินยากอยู่จักหน่อย
ฮ้อนเด้
มาจากบ้านพวก
จะมาอ้าวเถอะบ่เฮ้ย
เพราะว่ากระจายละ50บาท
อ้าวเฮ็ดสิออกบ่เนาะเฮ้ยออกเด้อแม่เฮ็ดน่ะ
งานเขาเฮ็ดให้เพราะว่ามันติดอยากไปเอาเขาว่า200
คิดเลย
ข้อยก็เอาโอ้
เจ้าคือบ่กล้าไม้ปลูกไม้ซะ
เนาะ
ข้อยคือเฮ็ดมาอยู่ข้างมันผู้ลมมันข้อยไปทิ่มมันข้อยสิม่วนคิดว่ามันลงสิห่มเอา
ของอัน ของแม่ใหญ่ได้ฉันไปอันคั่วเอาเนี่ยยอดกำลังขาวขึ้นเดี๋ยวนี้ตะกี้มันยอดมันกูดเลย
ข้อยสิพุ่นใส่
มันอยากตายมันแดดแฮงฝนตกห้ามขี้เถ้าเลยเด้ค่อยเสียขี้เถ้าอันไฟมาใส่
แซ่บจังเนาะ แกงจุ๋ยๆมันแซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บถ้าอยากมาแค่เขากระจับอันมันอ่อนๆ
อืม
อืม
เรื่องโทนัสตำแตงเนาะไปนั่งตำชุบกินแล้วหมดน่ะ
งานถนัดคือตำแตง งานรองล่ะ คือกิน
กิน
ไผหามันติดอยู่บ่
เจ๊
ติด
ข้อยเก็บในกาลายมือจังเป็นหยังคือว่ากระพับแล้วมันมีขี้ดินอยู่กะโหลกกะโหลกอยู่เอาใบเอาเช็ดผมมาเกาะบ่
ฉันอยากไปเฮ็ดอันนะบ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นนะ
น้ำ
เฮ็ดหยัง
ทักผมนะ
เอาไปทากินแหน่
ทัก
อืมทักใหม่นะแม่ฉันมี
อื
ได้อยู่สองหัว
ม
เจอกล้องเต็มเต็ม
มืดพ้นอีแล้วผ้าดังอีแล้ว
จักไผสิทักให้ฉันเป็นวะ
มืดพ้นผ้าดังแล้วฝนสิตกแล้ว
ให้มันตกมาเลย
เจ้าบ่ได้ยินบ่ผ้าดังเมื่อกี้ฮ้วนรถ
เสียงอึ่งฮ้อง
ฝนบ่ตกก็อึ้งออกป้าจะมาไปดูป้า คือร้ายคักแท้
อ๋อแซ่บอยู่เด้อ
คุณป้าหมายมันนี่หน่อยให้สัมภาษณ์ก่อน
ว่ามันเป็นแมงเนาะ
บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังมันนะเฮ้ยแต่ธรรมชาติก็จั่งซั้นแหละ งานปานนี้ต้นเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ก็เอาหมากมันงามตอนนั้นก็เอาไว้ เอา
มันเป็นพุ่น
เอาถุงยางไปห่อไว้เด้อบ่อยากให้มันสุกนะย้านแมงเจาะ
ขี้งัวขี้ควายไปจ้ะ
หอมก็เน่า
มันสิเน่า
เอากระดาษ
มันร้อนมันอ้าว
กระดาษ
มันสิเน่าบ่ใบมักสีดาเด้จะห่อไว้บ่เห็นเป็นหยัง
เดี๋ยว
อุ๊ยอือบ่มีไผเห็นดอก
มาคิดดานะห้อยก็มันก็
เพราะว่าผู้มันเป็นแมงอะมันแมงอยู่แตงอยู่แล้วมันแมงออกมา มันตัวใดบ่เป็นมันก็บ่เป็น
เพราะมันมันอันแมงไม้ไข่ใส่มัน
อืม
อันมาคิดดานะตั้งมันเป็นนอนอีหลีได้นะ
มันนอนอยู่โกงบักขี้ด่ากะยาไม่ได้นอน
ทางเพิ่นน่ะยังบ่ได้ห่ออยู่
มาคิดดานะ
อืม
ต้องห่อไว้โลดขนาดนั้นนะแต่แหละมันแมงหลาย
นอนก็มันเป็นน้อยอยู่มากมันลูกมันเป็นหยังก็
เพราะมันบ่ได้กินเดี๋ยว มาคิดาต้นนั้นในกระดาษฉันเห็นบ่ทางขึ้นนะ
มันก็บ่ได้กินแล้ว อืม
หวานหวานได้ต้นนั้นนะมีต้นเดียวละหวาน
อันนี้เพิ่นซื้อต้นอัน
บ่แม่นมาต้นชิดาพันธุ์ใดมาต้นชิดาแบบบ้านๆเฮาใดนะ
มักสีดาพันธุ์อันนี้เพิ่นน่ะสามต้นร้อย
บ่ได้มันชิดาบ้านเฮานะในก็ว่าบ่ได้แข็งได้เราไปกินเบิ่งเลยต้นหน้าบ้านเฮานะ
อืม
หวาน
พันธุ์อย่างเดียว
มาจนบ่ตัดมันจะได้เอาไว้กิน เป็นปัญญาเป็นดกโลกก็บ่มีไผได้กินเลยปะนี้เฮ้ย
อืม
ฉันนำมากินตอนมันเห่อถ้ามันนั่นทุกลายแล้วมันหวานปาดถุงเอิบเลยเฮ้ยอ่า
เสื้อกันไปใส่มันนี่นะ
ป๊า
มีแต่ไปสิเหรอ
สมางามแท้บัดนี้นะฮะ
คือมาพี่คือมาพี่ให้ถามดู
ลายดอกเต็มโต๊ะ
ถามอีหยัง
เพิ่นเอากรุ๊ปมาแต่
บ่ เอากูมาแต่เซอ
ไปซื้อเอาตัว
ป๊าดคืองามแท้เจ้าคือบ่ซื้อเพื่อข้อยแหน่
โอ้เท่าเลย
บ่ฮู้จักแล้วว่าอยากได้
อ้าว
จ้า
โหเท่าไหร่อะน่ะ
ก็ซื้อมาใส่คู่กันน่ะกัว
ห้าสิบบาท
เออ
ซื้อมาใส่คู่กันน่ะกัวหมวกนะ
เนาะ
อื้อ
เสื้อก็ยังคู่
โธ่
ผู้บ่าวก็ไปใส่คือบ่เห็น
ผู้บ่าวจะไปหน้า
ป้าบ่มาบ่บ่ขับมาบ่เที่ยง
อืมคำพุ่น
ป้า
ไปเล่งโง่สอยหยาย
โอ้ตายเลย
เออ เจ้าเดะซะ สิไปอยู่เลี้ยงงูช่อยยายน่ะ
มื้อนี้มีไปมื้ออื่นก่อน
โธ่ ก็สิท่าเบิ่งมื้ออื่นว่าเจ้าสิไปอีหลีบ่
คันน้องตื่นไปแล้วเนาะ
<laughs>
เรื่องของเรื่องตื่นสวยแล้วบ่ได้ไป
ตื่นสวย
เออ
ตื่นชวนแล้วก็มาซักผ้าเนาะ อืมอุ้ยดูอะหลีน้ำ
โอ๊ย
เราดูได้เนาะ
มามื้อนี้ก็บ่เห็นหน้าผู้บ่าวอีกแหละ
อืม
อ้าวผู้บ่าวเป็นหนา
ไปบ่ไปอยู่นำข่อย
บ่ฮู้แล้ว
ไปเป็นแม่บ้านได้
บ่เลย
บ่เลว
ไปเป็นในบ้านให้บ่เอื้อ ไปบ่
ซักผ้าถูบ้าน เมี้ยนเรือนเมี้ยนชานนึ่งข้าวแล้ว ไปบ่บ่ <laughs> ไปอยู่ว้ายดิตุ้ยไปอยู่เพิ่นว่า
กล้องมันมัวบ่เฮ้ย
มัวจักหน่อยอยู่
อันนั้นใหม่เด้อ
พี่ มานั่งนำแม่ยายเจี๊ยบพี่ไว้
กล้องหน้าสิบ่มัวของหลังมันอยากมัวมัน
ไปอันนี้
ไปเลย
อันน่ะ
พอเด้
ตายแล้วผู้บ่าวก็บ่อยู่อีกเลย
ปอทำไมบ่เล่นงูนะมีหยาจ้ะปุ๊
ข้อยก็บ่รู้จักหน้าเจ้าโห
โอ้ยฮอดฮอดฮอด
ต้องให้แอนป้าพาไป
ต้องให้ป้าและพาไป
มื้ออื่นเช้าลงมาแต่เช้าเด้อ
เออ มื้อเช้ามื้อเช้าบอก
พาไป
อ้าว ก็ไปตอนแรกนี่ก็ไปได้บ่
มื้อมื้อเช้าแล้วบอกให้ถ่าเด้อจันไว้ผู้บ่าวถ่าเด้อ
ไปได้จาก แต่น้ำมันแต่แต่ดึกๆโลดมากินข้าวจะพี่เถอะ
ก็มาแต่ดึกแล้วป้าสิตื่นตัวล่ะ
มาตื่นแล้วเจ้ามาเจ้าแต่เจ้าบ่มาเท่านั้นแหละ
ก็ให้ ให้เจ้ามาปลุกป้าบ่
อืม
อืมโห
ให้มาปลุกป้าอีก
ป้าน่ะจักโมงแต่ละตึแต่ละมื้อน่ะจั่งลุก
แล้วเธอก็เจ็ดแปดโมง
เออแล้วมื้อนี้เดะซะ
บางเทื่อได้จ้ะ มื้อนี้เก้าโมง
ไม่กัน แปดเก้าโมงคือเก่า
เก้าโมง
มื้อนี้เก้าโมงตื่นสวยไอ้ตื่นเช้าแล้ว
ปกติกะเทงพอตีของเพน
โห โห โอ้ย
ปกติก็เพิ่นตีเพลจังลูก
อืม ปกติกันยาปูที่กองเพน
ตีกลองเพลก็คือนาฬิกาปลุก
อืม
อะคือใส่ลายกว่าตัวอยู่คือเวียดแต่มื้อนี้
คือใส่ลายแต่มื้อนี้ว่าเป็นชาวเวียดชาวแก้วแท้
เออไปว่าเจ้าเวียดมาแต่ไสว่ะลายตรงตัวอยู่สุดน่ะแหม
ฮะ
ทั้งส่งทั้งเสื้อทั้งกรุ๊ป
อืม
ตลาดน้อย
มันบ่เข้ามาหรือบ่
ฮ้วยไปซื้อแนวกินกันพี่น้อง
ซื้อหยังอีกแล้วเฮ้ย
จักแล้วเพิ่นเนาะเธอว่ามีห้ามีสิบ
ลายแบบเสื้อขุบข้างขาได้ได
หือ
เจ้าความเหนียวก็จะลายแบบนี้
ไปเลย
อะโฆษณาก่อนเลย
ลงทีเดียวแล้วนะนี่
สวัสดีค่ะ
นางควายดอนน่ะเมียตุ้ยสิบ่แพ้ผิดกรรมบ่น้อ
นะ เนาะ
แม่โห
ตัวนางกล้วยดอนนะเฮ้ยเธอสิบ่ผิดกรรมบ่
บ่
ให้มันผิดโลด
จะสิจีเนี่ยนะข
จีนางก่อนพี่น้อง
อืม
บิดออกเลยค่ะตะกันนะคะ
เฮ็ดนะ
บ่ปิ้งปลาเค็มบ่น้ำ
ปลา ปลาแห้งบ่าวน้ำ
อย่าว่ามันเข้มเด้อ
เนาะ
เออ
แค่มันรสจัดเฉยๆ
เฉย
เออ เธอนี่ไม่รู้เรื่อง
อย่าง
จ้า
ตอนนี้กำลังจะ
ปลารสจัด
จีหนังค่ะ
กระเดียวเอ็ดป่าวานไปเอ็ดป่า
จีหนังค้างไพ่ไรหมดเธอจริงเลย
รถจับ กระเดียวย่างป่าแล้วเอ็ดป่าวานเอาน้ำตาลใส่ดอก
เธอจำได้อยู่
จำไม่ได้แล้ว จีนังกินกับตำแตงตุยตุยๆพี่น้อง ไป
เราก็กำลังจะตำแตงนะคะพี่น้องค่ะเออ
เดี๋ยวให้แม่ยายเจี๊ยบตำแตงกับจีนางสิก่อน
นี่สินะนี่เรากำลังจะตำแตง
น้องไม้ ไปหาเนี่ยมาทุบ
ไปหาเนี่ยมาทุบ
เองอะ
เอาเคียงแล้วก็เอาไม้ด้วยเอาสากนะบ่เออมา
สักกระเบือเด้
บ่จะตำอยู่
สากกระเบือกระดำตัว
เออ
โอ้ข้างล่าง
โอ้โหเสียงทุบหนังค่ะ มามามาตามแล้ว
โอ้ฮอนฮอนฮอน
อืมไม่เป็นไรบ้างบอกว่าเอาไม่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 
พอดี
พอดีเลยเส้นนั้นนะมันจะบกกันนะเนาะมันจะบกแข็ง
ที่จะกินเมื่อว่าคุยกินข้าวอิ่มเลยเด้อ
เอาจะคือว่าจะสั้นล่ะ
เออ
บุญวาเลย
ตัวใส่ตอนอยู่บ่เฮ้ย
แล้วแต่เจ้าโลด
ใส่ตอนหนึ่งนะ
ซ้ำนี่สิเป็นหยังน้องไม้
ใส่หนึ่งตอนค่ะ เอาปลาร้าสดใส่ลายยำเข้มปลาร้านี่
โอ้ไม่จริงๆนะเนี่ย
โอ้ my god พอดีแล้วเฮ้ยบ่หมายดอก
ควันกลุ่มควันก่อ
ปรุงก่อน จังหวะจีนัง
ตุยตุยคันว่าเขาเจ้าเสียเจ้าคือซักผ้า
ฮะ
คันว่าเขาเจ้าเสียเจ้าคือซักผ้า
เนี่ย
แต่ว่ามีคนเสียแต่คือซักผ้า
อู้ปกติ
คาล่ำ
นางบริถือเด้อเฮ้ย
ไม่ได้ขลำได้ทุกคนไม่ได้ขลำได้ สักเสื้อเดี๋ยวได้
นั่นบอ
อืม
ผู้ไทยกับผู้ลาวมันบ่คือกันบ่
เออจะตายบ่ปัญญาเยอะเรามีให้ตะกี้จะตายบ่ลงบ่หายนะบ่
โอ้จ่ายเหรอ
ว่ากับผู้บ่าวก็จะแม่นบ่ม่วนเด้
อ้าวตุยตุย
ว้าว
นายตก
โอ้ยนางตกน้ำเก็บแม่น้ำ
นี่
น้ำเก็บแม่
เร็วๆมาจะเอาไปกิน
เดี๋ยว
โอ้ยจะขยำมาทะโกงเนี่ยจะก็ดี
เสียมากินให้มันแล้วมันทั่วนี่
มาฮะ
อืมทุบกับท่านแล้ว
มันแล้วก็ยาก็สิพูดกิน
ใส่ปลาร้าอีกก่อน
โอ้ย
บ่แม่นถือยาฆ่ามดก่อนมันขึ้นตายบ่ละบ่ข่อยนี่
โอ๊ยแมงว่ะ
บอ ถึงดอกยาทำ
แมงหุ้นนี่ มันเยอะแท้
มันหอมหมูกระทะคือโอ้ยจะจีใหม่แล้วเสียดายเด้
โอ
ทับ้แล้วมันโคกบ่เลยนี่
ย นางมันออกก็ดีแล้ววะ
นางยังจะได้อยู่ มันกันแข็งคำบ่ใหม่แหละ
ไม่กิน อาจจะกัด กัดจนเขียวเฮียคุณบอ
ปรุงแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
ปี๊ดปล่อยกินเมื่อ
อุ้ย
เบิร์ดน้องเมย
ต้องหมดสิ โอ้คุณโทรมา
นี่ เอาหลับ
คุณโทรมา พี่สาวเหรอ
มาเด้อจะเอามีดมาพึ่งเด้อ
อ้าว มันไม่ได้หรือไงบ่มีสัญญาณบ่รับยากเลย พี่สาวโทรมา วางสายแล้ว เดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับ
อุ๊ยเป็นแต่แซ่บอีหลีพี่นาง
มันคงโพดเอื้อมันใหม่
แซ่บ
โอ้ย พี่สาวโทรมา เดี๋ยวโทรกลับ
แดงงามเนาะก็แต่จวดจวดเนาะ
โทรมาจากอำนาจเจริญโอ้ย
จี้หนังก็ต้องจี้แบบนี้แหละ
เอื้อมาตัดซิมเด้อเฮ้ย มาตัดซิมเด้อเฮ้ย
นี่
นั่น
มันจะได้น่ากินไม่ใช่ว่าดำคีรีนะ
น่ากินมาก นะเฮ้ย
อันนี้ก็ปิ้งปลาแห้ง
น่ากินไหม
นี่ แดงจอมคอม
แต่แซ่บนะ
ไว้ห่อนเด้อ
นี่ตำมักแตงค่ะตำมักแตง
จะเอาไปโขก
มาซิมมะ
อุ้ยกระตุกฮ้อน
เนอะเฮ้ยเป็นตาเพชรเลยมันนี่นะฮะ
อืม
มันคือบอกเที่ยงบอกโคกนี่
มาเผ็ดดอก
เอามาชิมดู
แซ่บเลย
มาชิมดู มาชิมดู ฉันไม่ใส่น้ำเยอะนะวันนี้น่ะ ฉันไม่ได้เน้นนะ เป็นยังไง เป็นไง
มันไม่นัว
ไหน
งามได้บ้านอันนี้น้ำแบบนี้จ้ะ
จะบอกนะว่าอะไรให้ใส่ผงชูรสเลย
ไม่มองจอดรถไม่ใช่
อะไรเนาะ
บลาขวดก็ได้จังหน่อย
หลายขั้นตอนโพดเกิน
ปั๊บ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 
อืมพอ
อยากได้เด้
พอแล้วบ่ชูรส
จะใช่ปะ
ฉันใส่อันหน่อยนึงฉันบ่เน่งผงชูรสนางตุยกันให้ฉันนะคันฉันดำเลยบ่ใส่ผงชูรสหลายนางว่า
อืม
ฉันไม่ค่อยเน้นผงชูรส
อะ
พออืมแซ่บบ่แซ่บก็กินโลดเด้อย่าเด้ออย่ามาตีเด้อค่ะ
อืม
เด้อเฮ็ดให้กินแล้ว
เฮ็ดให้ย่ากินมื้อนี้อืมจะเปิดเพลงทีละน้ำ
อ้าว
ไปนี่
ไปค่ะพี่น้องคะไปกินน้ำกันค่ะไปไปไป
เดี๋ยวจะตามเนาะ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
ป้า
สบายดีจ้า
อีหยังคือว่าแซ่บหรือบ่แซ่บคุณย่า
จ้าข้าก็ไม่
ป้าเจ้าคือบ่กิน
ข้าก็ไม่ดีดปากแน่
อะคุณป้าฉันคือบ่กินบ่คะคุณป้า
อิ่มแล้วกินกะลาปลาอิ่มแล้ว
อืม อุ้ยกินกะลาบป่าอิ่มแล้วบ่ลงมาใกล้เลยเนาะ
ก็
<laughs>
จะเอา
ค่ะมันเด้อค่ะมันคือข่าวนะคะพี่น้องค่ะน้องกันเด้อค่ะอุ้ยแมงวันเห็นไหม
สวัสดีจ้ามีข่าวด้วยจ้า
มันเด้อค่ะตำมักแตง
ปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งป่าแห้งบ้าวน้ำรสจัดนะคะ อย่าไปบอกว่าเค็มเด้อ
ก็กินแม่มันเค็มเปล่ากินมึงดู
เออ
นัวแก้บ่
ก็สิกินอยู่นี่
มันเค็มไหมเซอร์
มันนัวบ่
ว่าหาบะจ้า
อืม พอดีเลยตอน
แน่
อืมแซ่บนัวนัว
อื ม นะตอน
นี่เค็มพอดี
นี่ปลานี่มันจะแซ่บ
ตอนอยู่เทิงเฮือนน่ะไปว่าแนวนี้นะ
เออ
อืม
นี่ปลานี่มันแซ่บ
อืม
ตอนอยู่เทิงเฮือนว่าเค็มเค็มตาไปว่า
เริ่มฮ้อนเหรอ
ไม่อยู่ใกล้เพิ่นว่าพอดี
มือ
จะถือคำมือหมดแล้วอยู่เป็นเนาะ
น่าจะใกล้กันเนี้ยขาจูกับสว่าเลย
โห
พดพัวแมงวันเด็ก
มันละนั้นป่านมาโสดป่าเราเทตู้ไปแล้วอืมป่าย้อน
ปลาย้อนบ่พอ ทอดปลาย้อนหน่อยแซ่บมันมัน
อืมขางกรอบโพด
อะไร
ขางกรอบ
กรอบๆนั่นนะ
อืม
บ่ยังนัวปลาแดก
มันแต่งแบบอะไร
ตำแตง
ทำแต่งนะอ๋อถูกใส่ช่องเกลืออะไรคุณย่าค่ะ
เจอหยาตีเป็นมันนี่เสือโอ้บ่ได้เลย
อืม
นัวปลาแดก
เนาะ
อืม
จานแตงกับบ่แซ่บจังซี้
เฮ้ยง่ายกินกันเนี่ยตี
ไม่ลามเพอละจำ
จังได๋ก็ต้มไข่ให้กินกับบ่แซ่บ
จางก็เฮ็ดเจ้าแล้ว
อืม
พ่อจะเฒ่าไว้
เนี่ยนะป่านั้นปักแห่อันนี้นะ
ต่อไปก็คือเบอร์อันนั้นแล้วมันถือกระปุกกับไปแดกมากพ่อ
อืมตามเธอรูดเลยตัวนี้นะ
อืม
โอ้ยมึงวันน่ะ
กินคือเก่า
มันน้อยเหรอ
โหดเนาะ
จำมาด้วยนะแมงวันกันเนี่ย
เขาคือบ่พากินแต่ยังน้อยพุ่นเนาะ
ไม่เดี๋ยวน้ำไม่ขาวเลยนี่
เขาไม่ของแซ่บ
น้ำไม้ขาวมันสีรสชาติมันจะไม่ใช่น้ำตาลฮะ
แล้วก็มันจังหวานซื่อๆว่ะ
อืม
เอาก็ก็อย่ามันโคมเนาะก็ก็เออใส่น้ำตาลจักหน่อยผัดหวาน
จากหน่อยจะทำเป็นบวง
มันยังซ้ำผักกระไดผมยังแซ่บอยู่
เฮ้ยเธอใส่แต่น้ำตาลอย่างเดียวมันบอกทีหลังเธอต้องใส่เกลือน้ำเพราะมันหวานจืดๆนะ
บ่มันเข้ม
อะไรมันหวานจืดๆนะเธอใส่เกลือน้ำหน่อยนึง อืมอืม
นั่ง
ก็บอกกินน้ำอะไรเลยนะ
นั่ง นั่งกินนังแบบสบายคิดจะ
มาพี่
ฉันไม่กินฉันอิ่มแล้ว
โอ้
มามาจะจบคลิปละพี่เลิกค่ะคลิปนี้ก็สิฝากไว้จำนี่เลยค่ะ ป้าแล้วยังมากินอยู่แล้วเราอายแล้วว่าวันนี้กินแล้วว่าบอกกินแล้ว ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีจ้า
จ้า